สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ โอเคนะผมทำการจะมารีวิวคอโบลอสระดับ UR นะครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนเป็นการอำลาคอโบลอสนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ก็จะมีอ่าคอเจ้าจักรพรรดิเด็ก UR เข้ามานะครับ นี่นะ อ่ะตอนนี้ก็เป็นอ่าเป็นกิจกรรมต่อรูปภาพนะครับ เป็นคอจักรพรรดิเด็กระดับ UR นะครับ เป็นอ่าคอ UR นะครับ เป็นตัวฮีโร่นะ อ่ะซึ่งก็เข้ามาในสมุดสะสมเรียบร้อยแล้วสำหรับคอไอจักรพรรดิเด็กนะ นี่ครับผมนะจักรพรรดิเด็ก UR เป็นคอตัวใหม่นะครับสำหรับคอฮีโร่นะ ซึ่งเธอถามว่าดีไหมผมโคตรผมต้องบอกตรงนี้ครับนะ โคตรดีโล่โคตรหนานะครับเท่าที่ผมไปลองเล่นใน real time นะคือแบบโล่หนามาก อ่ะโอเค ส่วนข้อมูล skill มันก็ถือว่าดีนะครับ มันก็คล้ายๆ อารมณ์แบบว่าเป็นคอตะแกะบอมอัปเกรดนะ ซึ่งถือว่ามันดีขึ้นแบบเยอะมากนะ รับ damage นี่คือถือว่าโอ้สุดยอดเลยนะ ยิ่งใครที่มีไอ้เจ้า อ่าซูเปอร์ดักชายนี่ครับนะ มีซูเปอร์ดักชายมีเจ้าโกยูอาร์นี่คือผมบอกเลยตีไม่ค่อยเข้านะโอ้โหคือแบบโล่หนาจริงนะไอ้คอเด็กเนี่ย ผมบอกเลย วันที่หนึ่งเนี่ย ใครไม่มีพลาดแน่นอน แต่ผมคือสุ่มแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีตั๋วดำนะหนึ่งร้อยเก้าสิบใบนะครับ พร้อมเปิดนะ วันที่หนึ่งนี้ใครที่อยากฝากผมเปิดก็ผมเดี๋ยวผมจะทำการจะมาอ่าเปิดรับคิวฝากสุ่มแล้วกันนะครับ ในอ่าอ่าชุมชน YouTube นะครับผมนะใครที่อยากฝากเปิดก็ทักเฟซมาแล้วกันนะ อาจจะรับไม่จำกัดนะครับ ไม่รู้กันนะครับว่าคนจะฝากสุ่มเยอะหรือเปล่านะ ถ้าคนฝากสุ่มเยอะก็คลิปก็อาจจะเป็นชั่วโมงนะอ่าไม่ถึงหรอกนะเพราะว่าสุ่มไปนี้ได้สิบนาทีก็เสร็จแล้วนะสำหรับตัวอ่าคอโบลอสเอ้ยคอโบลอสอะไรอ่ะคอเด็กนะ สุ่มประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้วแหละถ้าเกิดแบบไม่ไม่ยื้อนะ ไม่นานมาก และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมที่ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนผมขอแนะนำเว็บ ยี่สิบสี่ Pay ครับผมนะ เว็บที่เติมเกมที่สุดราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนไม่ว่าจะมีเกม Free Fire อาร์ วี พับ จี One Punch Man นะครับ โอเคนะครับ นี่จะเป็น rate สำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะ และใครที่อยากเติมถูกกว่านี้ก็สามารถใส่คูปองส่วนลดได้นะครับ คูปองก็คือ เอ็น เค ดี นะครับที่ผมการขึ้นอยู่ประจำนั่นเองนะ โอเคผมนะใครที่อยากลองเติมก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมบอกไว้ในคลิปวิดีโอได้เลยครับ อ่ะโอเคผมนะเดี๋ยวมาเราเดี๋ยวเรามาดูโบลอส UR ระดับ UR ไหนละกันมา อ่ะคอโบลอส UR นะครับผมของผมก็เป็นห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงนั่นเองนะครับเป็น passive พิเศษขั้นหนึ่งนะ อ่าพลังอยู่ที่สามสิบห้าล้านนะครับนี่นะห้าสิบสามล้านสองแสนสามสิบห้าล้านสองแสนนะอ่ะทักษะที่เจาะก็เจาะตามนี้ครับผมนะมีเป็นแทงทะลุเวลเจ็ดสองอันนะแล้วก็เป็นต่อต้านนะครับเวลเจ็ดนะส่วนหน้าสองก็ใส่เป็นทรหดเวลเจ็ดอ่าโอลมาดเวลเจ็ดแล้วก็เป็นคมดาบเวลแปดนะครับอ่ะ โอเคต่อไปไอเทมเฉพาะนะครับสองดาวนะเสียดายนะครับเกมไม่ยอมเอามาขายดีนะสำหรับอาวุธสามดาว ซึ่งถ้าเกิดเกมเอาเอามาขายผมก็คิดว่าผมน่าจะซื้อนะ เพราะว่าเนี่ยไอ้ปุกตื่นดาวม่วงเนี่ยผมพร้อมทำห้าดาวม่วงนะแต่ว่าเกมไม่ยอมเอาอาวุธสามดาวมาขายสักทีคนแล้วก็รอใจจะขาดนะ อ่ะ ส่วนของที่ใส่ก็ใส่ตามนี้ผมนะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับเซตพลังไฟนะ ซึ่งก็แอบไป โดของแฟด ยู อาร์ มานั่นเองนะครับนี่นะ โอเค อ่ะโอเค option ก็ตามนี้ผมนะ นี่โจมตีอะไรก็เต็มไปหมดนะ อ่ะ การ buff นะครับก็มีเป็นโบนัสต่อสู้นะสองแถวโบนัส เอช พี แล้วก็โบนัส speed นะครับตามนี้นะ ส่วนการ buff ก็อัตรา crit ครับสองแถวนะผลต้านทานอัตราต้านทานกันไปนะ ส่วนการ buff อ่ามังกรนะครับเป็นอ่า เพิ่ม damage โบนัสนะครับสองแถวนะแล้วก็อัตรา damage หนึ่งแถว โอเคขอก็ตามนี้นะสำหรับโบลอส UR เดี๋ยวพาไปยิงหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ ulti ของมันนะเป็นปืนใหญ่คำรามถล่มดาวนะ damage ก็อยู่ที่ทั้งหมด หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นโจมตีหมู่นะ โอเค เดี๋ยวไป test damage ในศึกดวลตัว bug หน่อยละกันก่อนที่เราจะแปลงโฉมเป็นคอ จักรพรรดิเด็กนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะใครได้สุ่มก็ขอให้โชคดีนะครับซึ่งผมก็จัดแน่นอนนะ หินพัฒนามีทั้งหมดสามเม็ดโอ้โห ถ้าห้าสิบใบออกนี่คือผมบอกเลยกรีดลั่นทุ่งโอ้โห อ่ะ มา อ่ะเดี๋ยวขออัปเดตกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับไอตะไอตะเวน อ่าทุ่งนานะ นี่ผมนะตอนนี้ผมก็ใกล้ได้ไอเจ้า จี โฟร์ ยู อาร์ นะครับนี่นะ ซึ่งก็ขาดอีกประมาณหกร้อยคะแนนนะครับนี่นะจะได้ จี โฟร์ ยู อาร์ ละ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้มาก็อาจจะมา รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์หลักผมเนี่ยยังไม่มีตัว จี โฟร์ ยู อาร์ นะตอนมันมาผมไม่ได้สุ่มเพราะว่าตั๋วดำไม่มีนั่นเองอ่ะนี่ผมนะยังไม่มีนะสำหรับ จี โฟร์ ยู อาร์ นะเดี๋ยวได้มาอาจจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะสำหรับ จี โฟร์ ยู อาร์ ก็ถือว่าดีนะปัจจุบันถือว่ายังเก่งอยู่เหมือนกันแหละ อ่ะ ส่วนอาวุธสามดาวก็ ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่อันดับที่เท่าไหร่นะเพราะว่า อันดับเนี่ย อันดับชนะไอชนะเลิศกับอันดับรองแชมป์เนี่ยคือมันได้อาวุธสามดาวทั้งหมดสองชิ้นนะซึ่งถ้าเกิดใครได้ไปนี่คือผมบอกเลยโคตรโชคดี ซึ่ง top สามลงไปก็ได้หนึ่งหนึ่งอันนะ ก็ได้ดีกว่าไม่ได้แล้วกันนะแต่ว่าใจจริงนี่คือผมลุ้นอ่ะ top รองแชมป์แล้วกันนะไม่รู้กันนะครับว่าจะมีโอกาสได้บ้างหรือเปล่านะเพราะว่า ตอนนี้ก็อยู่ top หกนะเจอกิลตึงไปสองกิลเจอซีโร่วันแล้วก็เจอไอ กิลอะไรอ่ะก็เจอหลายกิลนะที่กิลแบบตึงๆเนี่ย คือล่าสุดก็เจอซีโร่วันไปนะครับก็คะแนนก็โอ้โหแพ้เขาไปเยอะนะสำหรับซีโร่วันนะถือว่าตึงมากก็ อนาคตอาจจะได้รวมกิลนะถ้าเกิดได้รวมเซิร์ฟกัน อ่ะ โอเคมา ศึกดวลตัว bug เดี๋ยวพาโบลอสไปยิงหน่อยละกัน อ่าผมนะทีมตายไม่ได้ให้โบลอสเปิดหนึ่งนะนี่แฟดเปิดสองก็เอาไปยิงกับไอ้เจ้าแถวเดลโกนะเพราะว่าเอา passive โล่อันโล่อมตะ เพราะว่า แฟดนี่ถ้าเกิดไม่มีก็อาจจะตายนะก็เอาไปแบบกันไม้กันตายแล้วกันนะเดี๋ยวกลัวแบบทีมไม่ไหว มาพลังสองร้อยแปดล้าน เดี๋ยวพาไปลุยหน่อยละกัน เอาคนไหนเดีย ร้อยแปดล้านร้อยหนึ่งล้านแล้วก็ร้อยสามสิบสามล้าน เอานี้ไหม ร้อยสามสิบสามล้านโอ้โหแต่แฟดห้าดาวม่วงนะอือหือ ไหวไหมเนี่ยเรา เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับมันมีโซนิกตัดลูกไฟอ่ะผมไม่ค่อยอยากตีนะ อ่า คนนี้ไหมโอ้โหนี่ก็มีแฟดนะ มีแต่คนมีแฟดน่ะซึ่ง passive ไอ้เจ้าคิงนี่คือไม่สามารถพาไล่อันจิตอันไล่ ulti ได้นะเพราะว่ามันเจอแฟด UR เนี่ย อ่า สองร้อยแปดล้านพลังมันมากไปผมขอใส่ Dark Charge แล้วกันนะเอา passive ไอ้โล่หนามแล้วกันพลังจะได้ลดหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวคนจะหาว่าผมพลังมากเกินไปนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอตีคนนี้แล้วกันนะครับแฟดห้าดาวม่วงนะไม่รู้กันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ว่า เดี๋ยวจะให้โบลอสเราได้แบบเฉิดฉายสักหน่อยแล้วกัน มา โบลอส UR การอำลาครั้งสุดท้ายของแก มันจะต้องเฉิดฉายหน่อยแล้วกัน มาครับจังหวะนี้ฝนค่อนข้างได้เปิดก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่ามีเจ้าโซนิกยูระดับ UR นะ หมายผมนะแฟด UR นะคงปาดไปก่อนหนึ่งทีเจ็ดสิบห้าล้าน damage เป็นการใส่ของกากานะสำหรับแฟด UR นะแต่ว่าการรับนี่คือยังดาวเต็ม มา จังหวะนี้โซนิกทำการตัดลูกไฟไปก่อนนะครับผมนะห้าลูกอ่ะสามสิบหกล้าน damage ต่อมาครับจังหวะนี้ passive ของคิงจอยพาโกด เคลี้ยงมาหนึ่งทีสิบล้านหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาครับผมน้องแฟด UR ดาบแห่งแสงหกสิบเจ็ดล้าน damage ยังได้อยู่ โอ้โหดาร์กชายนี่ถึงกระติดโลกไปเลยนะสำหรับเจ้าดาร์กชาย มา จังหวะนี้ก็ไล่โจมตีไปก่อนนะอือโบลอส UR น่าจะได้ขีดเน้นๆนะจังหวะนี้ มาครับผมนะเฮเฟมป่ามาก่อนหนึ่งดอกสิบแปดล้าน damage แล้วมาครับจังหวะนี้แฟนในคนทำการป่าสวนขึ้นไปหนึ่งทีร้อยสิบเก้าล้าน damage โอ้โห เบากว่านะเพื่อน เดี๋ยวโบลอสเราไม่ทันได้ฉีดแฟดแม่งไล่ป่าตายห่าหมดเลย แล้วมาครับผมนะแฟด UR ทำการป่าสวนไปหนึ่งทีโอ้สองร้อยสี่สิบล้าน damage เฮ้ย โบลอส ulti ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวนั้นเราแฟดมัน ulti เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ulti แฟดกันแล้วกันนะเดี๋ยวแฟดมัน ulti แย่งลูกไฟอีกอ่ะแฟดตีไม่ได้ไปก่อนหนึ่งที แล้วมาครับจังหวะนี้แฟดฝั่งข้ามปากคือมาหนึ่งทีอือหือแปดสิบห้าล้าน damage มาครับจังหวะนี้โบลอส UR บอกขอฉีดหน่อยโอ้โหหนึ่งร้อยสิบหกล้าน damage เสียดายนะครับ damage มันแบบเข้าไม่เน้นนะเพราะว่ามันเจอแฟด UR อ่า โหมันมันแย่งซีนอะ หรือว่าผมต้องเอาแฟด UR ออกก่อนไหมเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนแย่งซีนนะโอ้โห ว่าจะขอฉีดเน้นๆหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้ฉีดเน้นๆเลยนะเพราะว่าเจอแฟดมันไล่ปาดมันโอ้โหมันแย่งซีนหมดเลยอะ ดูดิเห็นไหม ulti ไม่ออกไม่ต้องออกนะครับเป็น part สองออกนะแล้วคือมันก็มันก็ไล่โจมตีของมันไปเองอะ โอ้โห คือแบบแฟดแย่งซีนโบลอส UR เราเช็ดเลย โอ้โห ulti ไม่ทันได้ออก เจ้าแฟดนี่คือก็ไล่เก็บงานไปหมดนะสำหรับแฟด UR ยังเล่นได้ยาวๆนะสำหรับแฟด UR นะ ใครมีติดทีมไว้ก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าเล่นได้ยาวๆนะ โอ้โห กว่าจะตก meta ก็น่าจะอีกหลายเดือนนะ เพราะว่าซอมบี้แมนยังไม่ได้เข้าเลยนะเดี๋ยวเดือนหน้าก็เป็นคอเด็ก อ่ะแฟดป่ามาก็หนึ่งที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน damage มา รอบนี้แหละ รอบนี้เนี่ยผมน่าจะได้โชว์สำหรับโบลอส UR สี่เป้าหมายก็ยังแรงอยู่นะ เพราะว่าหายไปสองตัวก็โอ้แต่หายไปสองตัว damage ก็หายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะสำหรับโบลอส UR นะว่ามันจะเฉียดสักเท่าไหร่สี่เป้าหมาย ไปผมแล้วแฟนทำการป่าไปก่อนหนึ่งทีอ่ะเดี๋ยวเขาเปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันหน่อยเอ้ย แอนิเมชันหน่อยแล้วกันนะอ้าวมา จังหวะนี้เดี๋ยวเจอโบลอส UR เรายิง มาจังหวะนี้ปลดโล่หรือยัง โล่ยังไม่ปลดโอ้โหเรียบร้อยนะครับ damage ไม่เข้านะ โอ้โหปืนใหญ่คำรามถล่มดาว โอ้โห โล่ยังไม่ปลดนะครับนี่นะโอ้โหแย่เลยว่าจะขอโชว์เน้นๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวขอปิดแล้วกันเดี๋ยวเข้าไปเปิดใหม่ทีนึง โอ้โห มันเจอแฟดและแย่งซีนเดี๋ยวผมขอ อ่ะเดี๋ยวขอข้ามแล้วกันนะเพราะว่าแฟดมันแย่งซีนอ่ะ อ่าแฟดเองเข้าค้างมาก่อนแล้วกันนะแฟดนะเดี๋ยวขอเอากระบองเหล็กไปยืนแทนแล้วกันมา โอเค มา เดี๋ยวขอเก็บแฟดลงข้างก่อนแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแฟดมันแย่งซีนหมดนะโบรอสไม่ได้เล่นเลย มา เอาใครดีรอบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านไหม โอ้ยคนนี้ไม่มีแฟด UR อะ โอเค เจอคนนี้น่าจะงานง่ายหน่อยกันนะกันนะครับเพราะว่าไม่มีแฟด UR นะทำให้เราแบบทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นนะ อ่ะมา เจอกับอ่า ตาตาก้าหรือเปล่านะ ตากา อ่า <laughs> อะไรก็ไม่รู้กันนะครับนะอ่าไปเถอะ มา ไม่มีแฟด UR ก็งานง่ายหน่อยเพราะว่า passive คิงเจอจะได้พาไล่ ulti นะ มา อะตอมิกป่ามาก็หนึ่งทีอือหือสี่ล้าน damage เรามาครับเกวินต้องการ stun ไปก่อนหนึ่งตัวสำหรับเจ้าเฮเฟเฟมนะ หมาบอกนะกระบองเลยทำการไล่โจมตีก่อนหนึ่งทีบักเขาให้สิบแปดล้าน damage กระบองล่วงลงหัวนะ อ่ะ support เดินหน้านะครับเป็นอ่าตัวกระบองเหล็กระดับ UR นะครับผมก็อาจจะจัดพาสามอาวุธห้าดาวนะเพราะว่าผมรักจริงนะครับสำหรับไอ้เจ้ากระบองนะคือแบบโอ้สุดๆแล้วแหละนะมันเท่จริง ส่วนตัวคือผมชอบจริงนะกระบอง อ่ะ โอเคมา จีน็อตโอ้โหจีน็อตมันเผาแรงมากเลยอ่ะอือหืออ่ะเดี๋ยวขอเปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันหน่อยกันมา มาครับจังหวะนี้โบลอส UR บอกขอเน้นๆแล้วกันนะครับผมนะหกเป้าหมายเพื่อนใหญ่คำรามถล่มดาวไปก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้ แปดสิบสองล้าน damage เพราะว่ามียุงรับ damage ให้อ่ะ ไม่เป็นไร พาสีพี่คิงจอยพาไล่โจมตีก่อนหนึ่งทีเรามาครับจังหวะนี้โกเกสึหมัดอะไรเนี่ยหมัดอะไรก็ไม่รู้นะ เคลี้ยงไปก่อนหนึ่งทียี่สิบเอ็ดล้าน damage แล้วมาครับโบลอส UR ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวไปก่อนหนึ่งที ยิงไว้ผมนะหกเป้าหมาย หนึ่งร้อยสี่ล้าน damage มันติดยุงนะมันยิงไม่เข้าเนี่ยโอ้โห ยุงนะ แม่ มันติดฝูงยุงนะครับมันเลยยิงไม่เข้านะอ่ะไม่เป็นไร แล้วมาผมนะคิงยุงทำการจ้วงมาก่อนหนึ่งทีจ้วงไม่เข้า มา ดาร์คชาทำการซูเปอร์ลอยโมเมนตัมไปเพิ่มเม็ดเจไม่แถวหน้านะอืมสามสิบสามล้าน damage แล้วมาครับผมนะ passive ของคิงจอยพาได้โจมตีหนึ่งที มาครับจังหวะนี้ทำการ buff กระหน่ำแรงไป แล้วมาครับผมน้ำหมัดของโกเกสึกระทืบ เคลี้ยงอย่างเท่นะ แล้วมาครับจังหวะนี้โบลอส UR ปืนใหญ่คำรามถล่มได้ไปก่อนหนึ่งทีหกเป้าหมาย อือหนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้าน damage นะแต่ว่าก็ยังไม่ตายอืมนะ ไปผมนะเฮเฟรมป่าไปก่อนหนึ่งที อ่ะเฮเฟรมป่าไปผมนะสองร้อยสามสิบเจ็ดล้าน damage โคตรแรงโอ้โห พอฝูงยุงหมดนี่คือ damage นี่คือเข้าเน้นๆนะ ไปผมนะโกวันเตะไปก่อนหนึ่งทีสามสิบล้าน damage ระเบิดเปี้ยงอุ้ย เหลือตัวเดียว จีนอต UR ว่าไง โดนกระบองเหล็ก UR เก็บไหมเนี่ยโอ้แต่ว่า ulti ไม่มีเล่นนะ เรียบร้อยกระบองตีไปหนึ่งหนึ่งที มาเดี๋ยวรับ damage จากกับไอ้เจ้าจีนอตหน่อยแล้วกันนะมาเม็ด gem เยอะขนาดนี้จะรอดหรือเปล่า แล้วมาผมนะเสาเพลิงฟ้า เสาเพลิงฟ้าว่าไง เม็ด gem อย่างเยอะรอดหรือเปล่า บึ้มยังไม่ระเบิดนะ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะระเบิดขนาดไหนนะสำหรับไอจีนอต UR นะมันระเบิดแรงมากเลยอะ มา ผมเชื่อเพลิงระเบิดทำการไล่โจมตีก่อนหนึ่งที ไอผมนับป่าไปสองสองล้าน damage อุ้ย เดี๋ยวนั้นเมื่อกี้ระเบิดไปเท่าไหร่อ่ะ โว้ว นั่นระเบิดทีเม็ด gem นี่คือ อุ้ย ระเบิดทีเม็ด gem หายหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ จีนอตนี่คือถือว่าตัวแรงจริงนะสำหรับจีนอตโยอาวุธสามดาวนะ ระเบิดแรงเวอร์ อ้าว มา จังหวะนี้จะปิดเกมเลยหรือเปล่านะสำหรับเจ้าโบลอสยูอาของเรา มา หมาผมนะสี่หลอดขาวสำหรับเจ้าจีนอตยูอาร์ มา โบลอสทำการปืนใหญ่คำรามถล่มได้ไปก่อนหนึ่งทียิงไปหนึ่งเป้าหมาย อือหือสิบสองล้าน damage ยังไม่ตาย แหมมันอึดเหลือเกินนะจีนอตยูอาร์ตัวนี้ แรงไม่พอนะผมนะอึดด้วย บายผมนะเฮเฟมป่าเป็นหนึ่งทีสิบหกสิบหกล้าน damage เอ้า มา หมัดของโกเคสึกระทืบเคลี้ยงอือหือตายไหมระเบิดเปี้ยง เอ้า ว่ายังไงครับจังหวะนี้ จะตายเลยหรือเปล่า มา หมาครับกระบองเหล็ก ยู อาร์ โอ้โหไม่ทันได้ไม่ทันได้โอ้โหไม่ทันได้ตีหัวนะ โดนสนามแรบิด last shot นะ ขออีกหนึ่งสนามแล้วกันนะกำลังมันเลย แม่ ยิงเน้นๆเอาใครเดียคนนี้ไหม คนนี้น่าจะงานง่ายเกินไปนะ หลอดตองแปดอือหือ ส่วนซ้ายมันก็เป็นอ่าพระเจ้าเต่าเชนะโอ้จะรอดไหมในเตียเต่าเชนะ อ่า อ่ะเดี๋ยวขอลองหน่อยแล้วกันนะสำหรับพระเจ้าเต่าเชนะแบบไม่มีแฟต ยู อาร์ มา จังหวะนี้ผมนะ บทแล้ว ยู อาร์ บอกขอลองของไหนละกันขอปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันละกันนะเพื่อความรวดเร็วมา มาครับแฟนของเต่าเชนทำการปามาก่อนหนึ่งทีนะสี่สิบเจ็ดล้าน damage แล้วมาครับจังหวะนี้โซนิกอยู่ทำการตัดลูกไฟก่อนหนึ่งทีโอ้สามสิบสี่ล้าน damage นะ อ่ะ passive คิงจอยมาก่อนหนึ่งที หมาผมนะทาโก ยู อาร์ กับไอ้เจ้าแฟดไล่ ulti โกเคียไปหนึ่งทีนะสามสิบเจ็ดล้าน damage แล้วแฟดมาครับจังหวะนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน damage ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าเราไม่มีแฟดเล่นนะโอ้โหถอดแฟดออกไป ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอด น่าจะล่วงนะจังหวะนี้โอ้โห เอ้ามา เฮลเฟมป่ามาก่อนหนึ่งที เน้นเน้นหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้าน damage มาค่ะจังหวะนี้บอลของเต่าเชนทำการยิงมาก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้ห้าสิบเอ็ดล้าน damage อ่ะยังได้อยู่ แล้วมาครับแฟดทำการป่ามาก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้ห้าเป้าหมายหกสิบแปดล้าน damage อ้าวมา โบลอส ยู อาร์ ขอเปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันละกันมา มาครับจังหวะนี้หกเป้าหมายเน้นๆสำหรับโบลอส ยู อาร์ ก่อนอำลา ยิงไปครับผมนะจังหวะนี้อือหือหนึ่งร้อยหนึ่งล้าน damage ไม่แรงเลยนะโอ้โห ผมบอกเลยนะโบลอส ยู อาร์ ไม่มีอาวุธสามดาวคือเบามากนะไม่มีเหมือนไม่มีแรงยิงเลยอ่ะโอ้โห อาวุธสามดาวไม่มีนี่คือถือว่า ถือว่าขัดสนจริงนะเรื่อง damage นี่คือถือว่าแบบโอ้โห คนละตัวกับมีกับไม่มีนะ อ่ะปิดเอฟเฟกต์แล้วกัน โอเค ดูทรงก็ไม่น่าไม่น่าจะรอดนะครับเพราะ meta นี่คือต้องยกให้แฟด ยู อาร์ จริงนะเพราะว่า meta นี่คือต่อให้คุณมีแฟดกับมีแค่โกเนี่ยคือคุณแบบไหวชิวนะโอ้ปั้นแฟดให้สุดแค่ตัวเดียวกับมีโล่ของโก ยู อาร์ ผมบอกเลยสามารถแบกไปได้ไกลมากนะสำหรับเจ้า แฟดกับโกนะอือหืออนาคตไกลมาก อ้าว ว่าไงจังหวะนี้ติดโล่กันเน้นๆดูทรงก็ไม่น่าจะรอดนะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ยิงไม่เข้าจริงนะสำหรับไอ้เจ้าโบลอส UR นะ ยิงไม่เข้าเลย เอ้า มา เดี๋ยวให้ยิงครั้งสุดท้ายละกันนะสำหรับโบลอส UR เพราะว่า อีกประมาณอ่าสองวันนะครับก็จะเปลี่ยนคอใหม่นะสำหรับเจ้าจักรพรรดิเด็ก UR นะครับมาแทนที่โบลอส UR นะ เอ้ามา หรือเวลาของแกอีกไม่นานสำหรับโบลอส UR นะก่อนที่จะตกไปอยู่เป็นคอทีมรองนะสำหรับโบลอสนะ มา แฟดมางานป่ามาก่อนหนึ่งทีหนึ่งร้อยสามสิบสามล้าน damage หรือเปล่า อ่ะ มา จังหวะนี้จะได้ยิงหรือเปล่าเนี่ยโบลอส UR นะ จะตายก่อนหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าโล่ไม่ไม่รู้กันนะครับเหลือกี่ชั้นนะสำหรับไอ้โล่อมตะนะ เอ้า เอฟเฟมมาก่อนหนึ่งทีจังหวะนี้สองเป้าหมายเก้าล้านห้าแสน damage มา จังหวะนี้โบลอสของเต่าเชียร์ทำการส่วนมาก่อนหนึ่งทีห้าล้านห้าห้าห้าล้าน damage เอ้า มา แฟดอย่าเพิ่งตาย โอเคผมนะโบลอสยังไม่ตายมาเปิดเอฟเฟกต์ก่อนก่อนยิง มาจังหวะนี้ผมนะ มา ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวครั้งสุดท้าย ยิงไปผมในจังหวะนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้าน damage เฮ้ย มันใช่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าผมดูเลขผิดไป มันร้อยล้านหรือว่ามันสิบแปดล้าน damage นะเมื่อกี้นะ หรือว่ามันสิบแปดล้าน damage เพราะว่าเลือดฝั่งตรงข้ามนี่คือแทบไม่ลดเลยนะ โอ้โห หรือว่านายคงตาฝ่ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้นะ ใครดูใครดูทันก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะกันนะเพราะว่าผมเองก็ดูไม่ค่อยทันนะเพราะว่ามันไวมาก เอ้า มา ดูทรงก็น่าจะเดสมอลเล่นะ ไม่มีแฟด UR ก็น่าจะแตก น่าจะล่วง มา เจอแฟดป่าส่วนคือมาหนึ่งที เรียบร้อยผมนะเฮฟเฟรมไปก่อนเพื่อน เอ้า มา เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยนะเดสมอลเล่เรียบร้อยโอ้โห อ่ะ โบลอนเมื่อกี้ทำ damage ไปทั้งหมดสองร้อยสิบห้าล้าน damage นะครับเมื่อกี้นะ อืมถ้าทำเป้าหมายไอ้ damage เดี๋ยวนี้คือมันดูยังไงว่าผมดูไม่เป็นนะ สองร้อยกว่าล้านแล้วกันอ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะเมื่อกี้ อาจจะร้อยแปดสิบห้าล้าน damage เลยนะเพราะว่าผมก็ดูไม่ทันนะ อ่ะ โอเค ซึ่งเดือนเดือนหน้าก็มีข่าวดีนะครับผมจะทำการจะกลับมา stream เกมแล้วนะครับผมสำหรับเดือนหน้าทำเพราะว่าห้องผมได้ทำการทำเสร็จเรียบร้อยสำหรับห้องผมนะ โอเคเดือนหน้าก็เจอนะสำหรับการ stream เกม โอ พี เอ็ม นะหรือว่าใครอยากให้ stream เกมอะไรก็อย่าลืมช่วยคอมเมนต์ด้วยกันนะเพราะว่าก็ อาจจะกลับมาเต็มที่สำหรับการ stream เกมนะ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ก็แชร์กด subscribe นะครับนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ บ๊ายบาย